กลับแล้วจ้าพี่น้องร้อนไม่ไหวไปต่อไม่ไหว เดี๋ยวให้หลานเอาไปแจกต่อ น้ำมันลึกอะ่ะ เครื่องมันไปสงสาร เดี๋ยวให้เขาพายเรือไปต่อ เรากลับบ้าน ตอนเนี้ย แม่พากูมาแดดเปรี้ยงๆเลย กลับแล้วจ้ากลับแล้ว บ้านนี้มันรวยไม่ต้องให้มันหรอกบ้านเนี้ย แล้วยายนั้นเขาเย็บดี้ทำไมอ่ะ
ดักปลา
โอ้ แล้วรอบมาตั้งอยู่บนโคกขนาดนั้นมันจะได้บ่
ก็ดักไว้ดักปลาเขาละมั้งปลาเขาไม่ได้รอบเลยอ่ะน้ำมันมาแห้งอ่ะ
อ๋อเพิ่นก็เลี้ยงป่า
เลี้ยงปลาดุกปลาสวาย
เหมือนของยาเลยไปเบิด ปลาดุกปลาช่อน ปลานิล
ก็ได้
ไม่เหลือล้อมล้อม
นั่น นั่นแหละ
ตรงนั้นมันต่ำเด้ แต่มันท่วมกระเบื้องน่ะมันสิเหลือบ่ มันก็พากันออกเป็นหูไปกว่า
เออถ้ามันมีผู้ใดเขาก็ไป
ผู้ใดอัน ผู้ใดไปวางรอบแดงนี่ติดแต่ปลาดุก ปูมึงก็ยังได้มามื้อละเป็น10ตัวขนาดไปวางไกลๆเนี่ยนะ
ของเจ้าของอะนะ
เออเออเออ ตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่
เอาบ่เอาใส่วงไว้ พอน้ำมันลดแล้วก็เอาไปใส่บ่อขึ้น
ตายคือ
ตายแล้ว เอาหัวอาหารให้มันกิน
รอบบักใครเด้นี่
รอบตะพันน่ะ
เหรอ
รอบเขาตั้งไว้
มันเป็นตะได้อะป่าน่ะ
น้ำมันบ่ไหลหรอกมันบ่ค่อยติดน้ำแล้วฝาไปเลย
ยังว่ายาเอิ้นรอบอีงูก็แบบนี้ <laughs> ตั้งไว้ป่ากับเขาเซ้ยพะนะ ออกไปขุดกี่เดือน ถูไปใส่เบ็ด
พอผลิตเบ็ดเหล้า มันจะเล่นเบ็ดเหล้า
ได้ยะล่ะทีนี้
ยังไม่ทันได้ลองมาเล่นเลย
อ๋อ
ที่โดนนั่น ที่น้ำขึ้นใหม่ๆน่ะนะมาเก็บไปเพิ่นก็บ่ได้เล่นเด้
ใครที่เห็นลงเฟซไปก็อย่าดราม่าพี่อ้อยนะจ๊ะ ไม่ใช่งบหลวงนะคะ เป็นงบส่วนตัว แล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆ ในการทำถุงยังชีพ มาให้กับคนหมู่กลางหมู่บ้านที่เขาน้ำท่วม เน้นที่ผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ และไม่มีลูกหลานออกไปซื้อกับข้าวให้นะคะ อย่าดราม่าว่าทำไมกูไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ